ปรากฏการณ์ตามทางธรรมชาติ ผึ้งขึ้นใต้คางพระพุทธรูปปางเปิดโลก เรามาดูนะครับ ด้วยความอันซีน นานนานถึงจะเจอสักครั้งนะครับ บางองค์อาจจะขึ้นตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ แต่อันนี้ขึ้นตรงคางพอดีเลยนะครับ ก็เลยเป็นสิ่งที่แปลกที่เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ เป็นพุทธรูปปางเปิดโลก ที่จังหวัดนครนายก อยู่ที่วัด ลำพูลอยจังหวัดนครนายกนะครับ ใครว่างก็ลองมาชมกันได้นะครับ นานๆจะ พบเห็น แต่สัตว์นะครับมันไม่รู้หรอกว่าตรงไหนควรไม่ควรแต่ ด้วยความเป็นธรรมชาติของสัตว์ ก็เลยทำให้พวกเราได้เห็นความ แปลกใหม่ครับขอบคุณครับ